สวัสดีครับนี่วันนี้จะ ถ่าย พระปิดตาฮะชุดนี้จะชุดเป็นพระปิดตานี่ฮะ จะเป็นพระปิดตาของหลวงปู่ศุขฮะนี่ฮะ พระปิดตาหลวงปู่ศุขพิมพ์พุงป่อง แต่พุงป่องนี่พุงป่องพิมพ์เล็กนะครับวัดหลวงปู่ศุขวัดปากคลองมะขามเฒ่าครับเนี่ย เนื้อเก่าฮะเก่า เนี่ยฮะเก่ามากครับ เนี่ยถึงยุคฮะถึงยุคท่าน นี่ดูด้านหน้าอีกทีครับผม หรือบางทีก็ นั่นฮะนี่ฮะหลวงปู่ศุข อีกองค์หนึ่งครับองค์ที่สองนี่ก็จะเป็นปิดตา ปิดตาของ สมเด็จปิลันพิมพ์เล็กฮะเนื้อผงใบลานพิมพ์เล็กปิดตาพิมพ์เล็กสมเด็จปิลัน ครับเนี่ยฮะออกเนื้อสีเทา ออกดำออกเทาดำนะฮะนี่ฮะ มีไข ชัดเจนนี่ครับเห็นไหมเป็นพระดูง่ายมากครับนี่ฮะปิดตาปิลัน ของวัดระฆังครับเนี่ยองค์ที่สอง องค์ที่สามนี่ก็จะเป็นปิดตาอีกองค์หนึ่งฮะ แต่องค์นี้จะเป็นปิดตาของหลวงพ่อเดิม วัดหนองโพนะเนื้อเมฆพัดพิมพ์เล็ก นี่เป็นเนื้อเมฆพัดครับนี่เดี๋ยวไม่ค่อยชัดอ้าวฮะ เนี่ยเนื้อเมฆพัดพิมพ์เล็กครับผมเนี่ยฮะ เป็นพิมพ์เล็กเนื้อเมฆพัด นะเป็นสองหน้าฮะปิดตาสองหน้าครับนี่อีกหน้าหนึ่งครับผม ฮะ โอเคครับท่านนี้พอครับวันนี้